สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดราคาแสนต้นๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Toyota vios 1.5s เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้น รถเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะ ขายเงินสดนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่สวยและก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติมากๆเลยนะคะ Toyota vios 1.5s เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ 129,000 บาทเท่านั้นขายเงินสดนะจ๊ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาแสนต้นๆนะคะ ขับดีสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ และได้สีเขียวด้วย สีเขียวสวยเลยนะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นตัว S แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถนะคะซื้อเงินสดนะคะ ราคาแสนต้นๆนะ คันนี้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ได้เบาะหนังอีกต่างหากค่ะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เครื่องเดิมเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รถสภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ สีสวยเลยนะคะคันนี้ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีขับดีมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ